I'm walking alone the streets.
สวัสดีนะครับ วันนี้ผมพามาดูเขาเรียกอะไร ต้นไม้ที่เขาปลูกประดับนะครับ ขายได้ราคาดีมากครับ ต้นหนึ่งนี่เป็นล้านเลยครับ ราคาโคตรแพงครับ เหมือนกับเป็นสนนะครับ เป็นสน เป็นต้นสนประดับ ปลูกกัน คล้ายๆบอนไซครับ เขาปลูกกันเยอะมาก แล้วก็ขายได้ราคาดีด้วย แล้วก็ บรรยากาศสวยนะครับ ต้นสวย แล้วก็ต้นนี้อยู่ได้ในอากาศติดลบนะครับ เย็น อากาศเย็นก็ไม่ตายนะครับ เป็นต้นไม้ที่ ถือว่าโอเคนะครับ ถือว่าโอเค แล้วก็ มันปลูกกันเยอะนะครับ ต้นนี้เขาปลูกกันเยอะ แล้วก็เขาปลูกอายุเนี่ย หลายสิบปีครับ ราคาเนี่ยหลักล้าน เป็นล้านวอนเลยนะครับ ราคาแพงมากครับ ต้นไม้เนี่ย ก็มาถ่ายให้ดูกันนะครับ ใครที่อยากได้ก็ อยู่บ้านเราผมสังเกตว่าน่าจะมีเป็นต้นสนแดงนะครับ ถ้าจำไม่ผิด น่าจะมีเป็นต้นสน แต่ไม่รู้ว่าต้นแบบนี้มีหรือเปล่านะครับ แต่ว่าราคาแพงมากครับ ต้นแบบนี้ ราคาเป็นล้านครับ ล้านวอนนะ ก็อยากถ่ายให้เพื่อนๆดูกันครับ โอเค ไปละ
Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky.